เราก็กำลังยืนอยู่กับน้องท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเสริมสวยเสริมความงามใช่ไหมคะอยากให้แนะนำตัวเองแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ก็ชื่อภัทรวดีจันทคล่อมนะคะหลังจากก็คือ
ค่ะ ทำธุรกิจ
ทำธุรกิจส่วนตัว
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ
ความสวยความงามพูดดังๆนิดนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ผิวคล้ำมากนะคะ เพื่อนๆก็จะเรียกว่าเจเน็ตเขียวนะคะ แล้วหลังจากที่ได้ทาน Agel เนี่ยประมาณ1 เดือนครึ่งแต่ทานประมาณ5ตัว
ตัวมีอะไรบ้าง
นะคะ ก็มี EXO ค่ะ EXO แล้วก็สลิมนะคะแล้วก็มินนะคะแล้วก็UMI แล้วก็ฮาร์ดนะคะหลังจากที่ผ่านไป1 เดือนเนี่ยเพื่อนๆที่มาเจอกันนะจากที่เขาเรียกเราว่าเจเน็ตเขียวอะไรเงี้ย
ดำขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ทำขนาดนั้นเลย
โลดำแบบดำแบบดำจริงๆอ่ะ
ใช
ทำไมต่อนนี้ก็ไม่รู้สึกพี่กบไม่รู้สึกว่าดำนะ
ก็หลังจากที่มีทานเนี่ยรู้สึกว่ามันผิวใสขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะคะ
หน้าใสขึ้นนะคะ แล้วทานยังไงบ้างแต่ละตัวเนี่ย
ก็คือ อย่าง EXO เนี่ยจะทานประมาณตี 4ถึงตี 5
ตามเวลาเหรออ่ะตีสี่ตีห้าแล้วไงอีก
ใช่นะคะแล้วหลังจากนั้นพอเราตื่นมาประมาณ6 โมงใช่ไหมคะเราก็จะทานสลิม
ค่ะ
พอทานสลิมเสร็จปุ๊บเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยอย่างเงี้ยพอ11 โมงเนี้ยก็ทานมิน
ค่ะ
นะคะพอหลังจากใช้ชีวิตประจำวันต่อไปค่ะจนถึง6 โมงเย็นนะคะก็จะทานUMIนะคะพอ2 ทุ่มค่ะก็จะทานฮาร์ดนะ
ทานตามเวลาเลยนะคะ
ตามเวลาเลย
นี่เป็นเคล็ดลับความสวยด้วยใช่ไหม
กินแล้วความสวยด้วย
ค่ะถามว่ากินอย่างเงี้ยกินมานานเท่าไหร่แล้วผิวขาวขึ้น1
ประมาณ1 เดือน
เดือน
ใช่
รู้สึกได้เลย
รู้สึกได้เลย
ผิวดีขึ้น
ผิวดีขึ้นเยอะเลยค่ะคือใสขึ้นเยอะเลยจากแต่ก่อนที่คล้ำคล้ำมาก
เดี๋ยวก็จะหารูปก่อนทานหลังทานมาให้พี่ดูนะคะ ว่ากินแล้วสวยสวยขนาดนี้ทำยังไงกินวันละ5
ได้ค่ะ
ซองเนี่ยถามว่าหลังจากที่เรากินไปแล้วคนที่เห็นเราเขารู้สึกไงบ้าง
ก็อยากจะสวยด้วยว่าทำยังไงทำไมต้องอยากขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกเลยว่ากิน Agel วันละ 5 ซองได้ผิวแบบนี้เลย
ค่ะ นะคะแล้วแนะนำเพื่อนไปกี่คนละ
ก็ตอนนี้แนะนำไปเยอะนะคะเพราะว่าที่สปอนเซอร์เดือนที่แล้วได้12 คนเนี่ยเกิดจากการที่เรากินแล้วเห็นผล
ผิวขาวผิวใสขึ้นนะคะตอนนี้น้องเมย์อยู่ที่จังหวัด
ชุมพรค่ะ
ชุมพรนะคะอยากบอกเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพว่าคนชุมพรก็ขาวเหมือนกันนะ คะ
<laughs> ก็อยากจะบอกค่ะว่าจริงๆแล้วเราจริงๆเป็นคนอีสานนะคะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็มาอยู่ภาคใต้เนี่ยก่อนที่จะมาอยู่ที่ชุมพรคืออยู่ที่สมุยแล้วตอนนี้คือโดนแดดสมุยแล้วก็มันไหม้ไปเลยนะคะหลังจากที่เรามาอยู่ที่ชุมพรเนี่ยใช้เวลา8 เดือนนะคะแต่ว่าหลังจาก8 เดือนหลังจากนั้น1 เดือนที่เราทาน Agel เนี่ยผิวเราเปลี่ยนไปเยอะนะคะจากที่คนผิวคล้ำกลายเป็นคนผิวขาวนี่มันไม่น่าเชื่อนะคะต้องขอบคุณ Agel จริงๆค่ะ
ดีใจไหมคะผิวขาว
ดีใจค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ